ค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะใครจะเป็นเศรษฐีชั้นละสีเลยวันนี้วันดีนะคะ5ดาวเลยนะคะใครอยากทำอะไรทำเลยค่ะฤกษ์งามยามดีอยากวางเสาเอกอยากทำอะไรใหม่ๆให้มีชีวิตใหม่ข้ามน้ำข้ามทะเลได้เลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่าชะตาชีวิตของคุณกำลังจะถูกปรับเปลี่ยนให้ไปในทิศทางใดนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะ ชะตาชีวิตของคุณกำลังจะถูกปรับเปลี่ยนให้คุณเข้าสู่รูปแบบชะตาชีวิตที่แท้จริงของคุณในรูปแบบใดคะมาค่ะนับจากนี้สิ่งดีๆสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ขอบคุณค่ะสาธุสาธุชะตาชีวิตของคุณกำลังจะถูกเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้คุณมีเงินถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม Queen of Pentacles การเงินของคุณจะโดดเด่นคุณจะมีโชคคุณจะมีลาภสถานะการเงินของคุณจะมีความมั่นคงแบบยิ่งยวดถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ฐานะการเงินธุรกิจการงานของคุณคุณจะมีกำไรเป็นกอบเป็นกำคุณเป็นนักลงทุนที่ คุณเป็นนักลงทุนชั้นเยี่ยมนั่นเองนะคะนี่คืออะไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Knight of Pentacles นะคะธุรกิจคุณจะมีการค้าขายคุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่าโบนัสค่านายหน้ารายได้มาจากนะคะค่าต่างๆขายอสังหาริมทรัพย์ค่าเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นที่คุณจะได้มานี่คือสิ่งใหม่ๆนะคะชะตาชีวิตของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนให้คุณก้าวไปสู่ในด้านธุรกิจการงานและการเงินแบบยั่งยืนนั่นเองค่ะนะคะนับจากนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะและนับจากนี้สิ่งใดจะบังเกิดกับคุณภพตนุของคุณเป็นอย่างไรคะณช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้ตอนนี้ที่คุณเข้ามาดูนั่นเองนะคะภพตนุสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณ เฮ้ยทุกคนทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ขอโทษค่ะทุกคนเช้ามาเราเบลอร์อยู่ทุกคน อันนี้คือ Seven of Pentacles คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินออม ถึงเวลาที่คุณจะได้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว จงเปิดกระเป๋าตังค์วันนี้ให้เปิดกระเป๋าตังค์เลยใหญ่ๆ พกกระเป๋าตังค์ให้หนักๆเลยนะคะทุกคน เพราะถึงเวลาแห่งสาธุสาธุสาธุถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวแล้ว แล้วนี่คืออะไรคะ Knight of Pentacles ธุรกิจการงานของคุณ เงินของคุณ เงินภพตนุของคุณ การเงินของคุณจะมีแต่ความมั่นคง เงินได้มาจากไหนคะ เงินได้มาจากการขายอสังหาริมทรัพย์ค่านายหน้า ธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์ หรืออะไรก็ตาม นั่นแหละค่ะ ตัวตนของคุณจะมีรายได้เข้าทุกช่องทาง คุณจะเนื้อหอมมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะขายอะไร คุณก็ขายได้ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าดวงเนื้อหอมนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ คุณพูดอะไรขายอะไร คนก็อยากจะซื้อนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ และนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เวลานี้ตอนนี้ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อน หรือว่าหุ้นส่วนผลประกอบการสิ่งใดที่คุณกำลังคิดวางแผนไว้นะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้ลงมือทำ เมื่อคุณลงมือทำแล้ว ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะคะ จากหุ้นส่วนก็คือ 70% คุณจะได้มากกว่าหุ้นส่วนที่ทำการค้ากับเขานั่นเอง แต่ถ้าตอนนี้คุณทำคนเดียว หรือว่าทำกับครอบครัวธุรกิจการงาน T Optical ยังไงคุณก็เงินเข้าค่ะนะคะ ยังไงคุณก็เงินเข้านั่นเองนะคะ เพราะขึ้น T Optical Knight of Pentacles เราสับไพ่แล้วนะคะทุกคนนะคะ นับจากนี้ดวงชะตาชีวิตจะนำพาจะหนุนดวงให้คุณไปสู่สิ่งใดแน่ละ เราคิดว่าแต้มบุญของคุณเปิดแล้ว เมื่อแต้มบุญของคุณเปิดแล้ว สิ่งดีๆ การเงินก็จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ The Chariot นะคะ The Chariot ก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณ คุณอยากได้เป้าหมายของคุณที่เป็นเวอร์ชั่น 2026 2027 คุณอยากมีแบบไหน เพราะฉะนั้นก้าวไปสู่จุดมุ่งหมาย แม้คุณจะเดินคนเดียว แม้คุณจะไม่เหลือใครเลย ก็ให้คุณก้าวไป หัดอยู่คนเดียว หัดใช้ความ ยิ่งถ้าคุณได้อยู่คนเดียวนะ ชีวิตนะคะ สมองของคุณจะโล่งมาก แล้วจะทำให้คุณคิด create งานอะไรได้ แบบที่คุณไม่คาดคิดเลยนั่นเอง ลองอยู่คนเดียวนะคะ เวลาจะทำธุรกิจอะไร แล้วนะคะ เมื่อคุณคิดเสร็จแล้ว ค่อยไปถามนะคะ ในกลุ่มในองค์กรของคุณว่าตรงเนี้ยนะคะ มันสมควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้ไหม แล้วเพื่อนจะได้คำตอบและลงมติเป็นเอกฉันท์นั่นเองนะคะ นี่คือ The Chariot นะคะ ธุรกิจการงานให้คุณนะคะ เดินไปตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ นับจากนี้นะคะ ชะตาชีวิตของคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนไปในเส้นทางที่คุณวางไว้ นี่คือชะตาชีวิตของคุณที่ลิขิตเอง ไม่ใช่โชคชะตาลิขิตนะคะ คุณเกิดมาชาติเดียว คุณจะต้องลิขิตชีวิตของคุณเอง อย่าให้คนมาบอกว่าอุ๊ยชะตาชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ยอมรับกับชะตาชีวิตดีกว่า ไม่ค่ะ สำหรับแม่หมอไม่ยอมรับกับชะตาชีวิตที่เป็นแบบนี้ แม่หมอจะต้องรวยกว่านี้ อนาคตแม่หมอจะต้องใหญ่กว่านี้ ยิ่งฝันให้ใหญ่แล้วไปให้ถึง อย่าลืมว่าคนที่อยู่ในเวอร์ชั่น 2028 รอคุณอยู่ คุณเขียนเป้าหมายไว้ แล้วก็วาดภาพไว้ว่าคุณอยากเป็นแบบไหนในเวอร์ชั่น 2028 แล้วคุณจะได้ตามที่เวอร์ชั่น 2028 นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ พ่ออุ๊ยทำไมออกแต่เงินน่ะ ทำไมออกแต่เงินน่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ สาธุ ให้คุณรู้จักเก็บออมเงิน นี่คือการเก็บออมเงิน Four of Pentacles ใช้จ่ายเงินให้รู้จักใช้จ่าย ไม่ใช่เปย์ทุกอย่าง เมื่อมีเงินเข้ามานะคะ เพราะเศรษฐกิจตอนนี้ไม่เข้าใครออกใคร แม้คุณจะหาเงินเก่ง แม้รายได้จะเข้าทุกทิศทุกทาง แต่ถ้าคุณเอาเงินไปสร้างบ้านไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจ คุณลงมือทำเลย แต่ถ้าคุณเอาไปเปย์คนอื่น เอาไปให้คนอื่นหยิบยืมไม่ต้อง no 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 นะคะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ถ้านะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกว่าชะตาชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากมีบ้าน คุณจะได้บ้านนะคะ คุณเป็นคนที่รู้จักใช้เงิน ประหยัดใช้เงิน เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักใช้เงิน เงินจะรักคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเห็นคุณค่าของเงิน เงินจะรักคุณ แล้วจงทำตัวเองให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ตัวหนึ่ง ให้เป็น asset ให้มีมูลค่าเพิ่มอยู่ตลอดเวลา นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกอนาคตของคุณขึ้นอยู่กับตัวเองว่าคุณจะเลือกเดินแบบไหนนั่นเองค่ะ นับจากนี้ชีวิตคุณ คุณลิขิตเองจำไว้นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นี่คือชีวิตคุณลิขิตเอง และเมื่อคุณลิขิตเอง คุณก้าวไปด้วยความพยายามความสามารถของคุณ เมื่อนั้นความสำเร็จบารมีก็จะมาถึง แล้วเมื่อบารมีของคนมาถึง ใครหลายๆคนอาจจะเข้ามาถามคุณว่าคุณทำยังไงคุณถึงประสบความสำเร็จ ได้ก้าวมาถึง ได้เปิดองค์กรใหญ่ขนาดนี้ ได้มีธุรกิจพันล้าน ได้มีธุรกิจร้อยล้านขนาดนี้ จำไว้นะคะ คนที่เจออุปสรรคปัญหามาเยอะๆ คนนั้นคือโอกาสที่เขาจะได้ขึ้นไปสู่สิ่งที่เขาไม่เคยได้ขึ้นไปนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ บิลเกต อีลอน มัสก์ หรือใครหลายๆคนเขาก็เจอความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ดี ความล้มเหลว เราอาจจะได้แพ้นะคะ แต่ถ้าเรายอมแพ้ เราอาจจะไม่ได้อะไรเลยจำไว้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้เจอมา และนับจากนี้ชะตาชีวิตของคุณได้ปรับเปลี่ยนไปแล้ว เพราะคุณเจอนะคะ ความล้มเหลวมาแล้ว ถ้าคุณไม่เจอความล้มเหลว คุณจะไม่ได้มีโอกาส บารมีคุณจะไม่ถึงขนาดนี้ เราเชื่อว่านะคะ นี่คือคุณเจออุปสรรคมาเยอะแล้วนั่นเอง และนี่อะไรคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราขอเอาใบเดียวนะคะ คุณ Page of Wands ธุรกิจการงานของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้น โอกาสก้าวหน้าในธุรกิจการงาน Page of Wands นั่นเองนะคะ โอกาสก้าวหน้าในธุรกิจการงาน สิ่งที่คุณได้เป้าหมายไว้ คุณได้มองแว่นขยายว่าอนาคตของคุณจะต้องยิ่งใหญ่มากกว่านี้ ตอนนี้เหมือนธุรกิจการงานของคุณเพิ่งได้เริ่มผ่านโปรเจกต์3เดือนไปนั่นเอง นับจากนี้นะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ นี่คือคุณมองเห็นเป้าหมายของคุณในอนาคตเวอร์ชั่น 2028 นั่นเองนะคะ ส่องอนาคตตัวเอง มองอนาคตตัวเองว่าจะทำยังไงให้อนาคตคุณเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในเวอร์ชั่น 2028 ให้ได้ ที่อยู่ในอนาคตของคุณเขารอคุณอยู่ รอคุณให้ไปหา เพราะฉะนั้นคุณรีบวิ่งไปหาเขานะคะ เขากำลังรอคุณอยู่นั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ แป๊บนึงนะคะ ไพ่มันแตกค่ะทุกคน สิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้นะคะ โอกาสใหม่ๆ ชะตาของคุณได้ถูกพลิกชะตาแล้วนั่นเองนะคะ และนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนับตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนี้ไปค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ ชะตาชีวิตของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้ว คุณจะมีโชคมีลาภ ธุรกิจการงานสิ่งที่คุณรอคอยมานะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ หรือว่าคุณทำ คุณดีลงานธุรกิจของคุณกับหุ้นส่วนของคุณนับจากนี้ณวันที่1นี้แหละค่ะ คุณจะได้รับการตอบรับเซเยสนะคะ จากหุ้นส่วนของคุณที่อยู่แดนไกล หรือว่าที่อยู่แดนใกล้ก็ตามนั่นเองนะคะ จากนี้สิ่งที่คุณปรารถนาโชคลาภเงินทองนะคะ จะเข้ามาหาคุณเป็นโชคลาภทางด้านอสังหาริมทรัพย์และเงินทองนั่นเองค่ะ นับจากนี้ต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ต่อค่ะ Five of Pentacles นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ความขาดแคลนนะคะ ความขาดแคลนการเปลี่ยนแปลงชนิดนี้ ชะตาของคุณกำลังจะพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณได้เจอมรสุมลูกใหญ่แห่งชีวิตแล้ว นั่นเองนะคะ นับจากนี้แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่เขาจะเจออีก The Moon ความเป็นกังวลค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องนอยค่ะ ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เมื่อนั้นสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่มีความเชื่อมั่น ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อนั้นความเชื่อมั่นจะส่งไปให้คนที่เขากล้า เขาที่ลุกขึ้นสู้นั่นเอง จำไว้นะคะ แพ้ได้แต่ล้มเลิกไม่ได้ค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณจะยอมแพ้ได้ไงคะ เพราะว่าชะตาชีวิตของคุณคือ King of Pentacles และนะคะSeven of Pentacles คุณจะมีเงินเก็บเงินออม รากฐานความมั่นคงในชีวิตของคุณนับจากนี้ การงานของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จ แล้วครอบครัวของคุณก็จะประสบความสำเร็จรากฐานที่ยิ่งใหญ่นะคะ องค์กรที่ยิ่งใหญ่อยู่ในอนาคต คุณเห็นองค์กรคุณไหมคะ คุณอยากมีอาคารพาณิชย์เป็นตึก4ชั้นหรือ5ชั้นตามที่คุณปรารถนา เมื่อคุณต้องการแบบนั้น คุณก็ต้องเดินไปหาความฝัน อย่าอ่อม อย่ายม อ่อมยมได้ พักได้ ลูกท้อท้อได้นะคะ แต่ว่าความท้อ ท้อแล้วก็พัก แล้วก็เดินขึ้นสู้ ลุกขึ้นสู้เท่านั้น เพราะมีอีกหลายๆคน เขาก็อยากเป็นเหมือนคุณ เขาก็อยากมีโอกาสเป็นนักสู้แบบคุณ แต่เขาไม่มีใครมาสื่อสารบอกว่า เฮ้ย ต้องไปแบบนี้นะ ต้องลุกขึ้นสู้นะ มีหลายๆคนเขายังหาทางออกไม่ได้ เขาไม่ได้เจอว่าต้องมีคนมามีสื่อมาบอกว่าให้คุณต้องลุกขึ้นสู้นะ ให้คุณต้องเดินทางนั้น ให้คุณต้องเดินทางนี้นะ คุณเดินมาถูกทาง ไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ยินเสียงที่เราพูดให้คุณเข้าใจเลยว่าดวงชะตาของคุณนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีความมั่นคงในชีวิต ความสุขครอบครัวของคุณก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ธุรกิจการงานโปรเจกต์ของคุณ นะคะ อนาคตของคุณเห็นไหมคะ เป้าหมายของคุณ คิงถือค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ โอกาสสิ่งที่คุณวางไว้ โปรเจกต์ที่คุณวางไว้ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะดีลงานกับใคร ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือคิงถือถ้วย ถ้าคุณเป็นคุณพ่อนะคะ คุณวางแผนรากฐานความมั่นคงให้กับลูกคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ คุณมีทักษะ คุณมีความสามารถที่หลากหลาย คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณเป็นผู้รอบรู้ ถ้าเปรียบเทียบคิงถือถ้วยก็คือสุมาอี้นะคะ เข้าใจจังหวะและโอกาสของตัวเอง เข้าใจเวลาว่า อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ถึงโอกาสคุณนะ คุณต้องรอก่อน อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อถึงโอกาสที่เขาบอกว่า รับกระบี่นะคะ แม้เขาจะตวัดกระบี่แค่ครั้งเดียว แต่อย่าลืมว่าเขารับกระบี่ในทุกๆวันนั่นเองนะคะ นี่คือคิงถือถ้วย ไม่ว่าคุณจะไปเจรจาต่อรองเรื่องโปรเจกต์อะไรนะคะ คู่ค้าของคุณก็จะตอบ say yes กับคุณเสมอนั่นเอง เพราะคุณฝึกปรือนะคะ ฝึกนะคะ วิทยายุทธของคุณตลอดเวลาช่วงเวลาไหน นี่แหละค่ะ ทักษะของคิงถือถ้วยนะคะ ต่อค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร นับจากนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้น ดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ โอ้โห ดวงชะตาของคุณเก่งมาก มีทั้งคิงถือดาบ คิงถือเหรียญ คิงถือถ้วย นี่ค่ะกลมกล่อมมีเหลือแค่คิงเดียวคือคิงถือไม้เท้ายังไม่ออกมาเท่านั้นเองค่ะ แต่นี่จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลัวอะไรเล่านะคะ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพและศรัทธา คอยคุ้มครองคอยดูแลคุณอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือ The Hierophant ไม่ว่าคุณจะทำอะไร นับจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเวลา ทุกเวลา ชั่วโมง ทุกวินาที คุณไม่มีทางขาดแคลนแน่นอนค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ฐานบุญบารมีของคุณจะหนุนนำให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ให้รู้ว่าความขาดแคลนมันเป็นอย่างหนึ่ง มันเป็นบททดสอบชีวิตให้คุณเข้าใจเวลาที่คุณขาดแคลน มันก็จะมีคนที่ออกไปจากตัวคุณและมีคนเข้ามา support คุณนั่นเองนะคะ นับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามา confirm ว่านี่คือดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกปรับเปลี่ยนและปรับเปลี่ยนใน Knight of Swords นะคะ บางคนนะคะ นอนไม่หลับ นะคะ ถูกปรับเปลี่ยน นี่คุณขาดแคลนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คุณขาดแคลนเนี่ย เพราะไม่มีอะไรทำร้ายเธอ เท่ากับตัวของเธอเอง ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นสู้ คุณจะให้คนมัว คุณจะมัวแต่ให้คนอื่นมาช่วยพยุงคุณก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องลุกขึ้นสู้นะคะ อย่าบางคนนอนไม่หลับ เป็นกังวลจนนอนไม่หลับ ไม่เอาค่ะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ได้แล้ว เพราะวันนี้เช้าวันใหม่ คุณต้องลุกจากที่นอน แต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยๆ สีแดงฉูดฉาด เหมือนวันอาทิตย์ แต่งรับทรัพย์ แต่งรับโชค นั่นเองนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆ จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จงเชื่อในปาฏิหาริย์จงเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือ The Magician จงเชื่อในความสามารถของคุณนะคะ ถ้าใครตอนนี้คุณนอนไม่หลับอยู่ ให้คุณรู้ว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพา คุณมีศักยภาพ คุณมีกฎแรงดึงดูดในตัวเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบโอกาสถ้วยใบใหญ่ให้กับคุณจงนำทักษะพรสวรรค์ของคุณที่มีอยู่ ดึงมันออกมาใช้ และความสำเร็จธุรกิจการงานเวอร์ชั่นใน 2028 2026 ความมั่งคั่งร่ำรวยรอคุณอยู่ข้างหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบโอกาสให้กับคุณ ให้เห็นโอกาสใหม่ๆ ทางด้านช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเงินความรัก โชคลาภวาสนากำลังมาสู่คุณแล้ว นั่นเองค่ะ Knight of Swords ก้าวไปข้างหน้าแบบผู้มั่นใจ ก้าวไปข้างหน้าแบบผู้มั่นใจนั่นเองนะคะ โอกาสของคุณมาถึงแล้ว เมื่อคุณเห็นว่าโอกาสมาถึงคุณก็ต้องรีบก้าว รีบทะยาน เหมือนคนวัยรุ่นน่ะ เหมือนเราจบมหาลัยใหม่ๆ เราไปสมัครงาน โอ้ เมื่อเขาตอบรับ พอเราเข้าไปในที่ทำงานเขาเป็นไงคะ โอ้ ตื่นเช้า 8 โมงไปถึงที่ทำงาน นั่นแหละค่ะ ทำเหมือนที่ตอนคุณไปสมัครงานใหม่ๆ แล้วคุณได้งานใหม่ๆ ตอนที่จบมหาลัยใหม่ๆ ไปสมัครงาน แล้วพอ โอ้โห ตื่นเช้าอยากไปทำงานจังเลยกระปี้กระเป๋าแบบนั้นแหละค่ะ ความสำเร็จของคุณจะเข้ามาหาคุณแบบนั้น และให้คุณนึกถึงตอนที่คุณเข้าไปทำงานใหม่ๆ นั่นแหละค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะคะ ให้คุณลุกมานะคะ เวลามี 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าคุณมาทำงานฟรีแลนซ์หรืองานอะไรก็ตาม คุณจะไม่มีเวลา 24 ชั่วโมง คุณต้องแบ่งเวลาให้กับตัวเองให้ถูกนั่นเอง และนับจากนี้คุณเข้าใจโลกมากขึ้นแล้วนั่นเอง แล้วเมื่อคุณเข้าใจโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเหวี่ยงแต่ความสุขเข้ามาหาคุณ ให้คุณรู้ไว้ว่า นับต่อไปนี้มีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ 1,000,000%ค่ะ แม่หมอ confirm ค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมฆหมอกในชีวิตคุณกำลังเลือนหายไปแล้ว จำไว้นะคะ เมฆหมอกแม้ว่าจะเปื้อนฟ้าขนาดไหนนะคะ ปกคลุมท้องฟ้ามากขนาดไหน ก็ไม่อาจเปื้อนฟ้าได้ เมฆหมอกก็อยู่ในส่วนเมฆหมอก ฟ้าก็อยู่สูงกว่าเมฆหมอก เมื่อนะคะ เมฆหมอกเลือนหายไป สิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ลุกขึ้นพัฒนาตัวเอง เมื่อคุณพัฒนาตัวเอง ความสุขก็จะเข้ามา ไม่มีอะไรถ้าคุณอยู่กับที่ คุณจะไม่ได้เจอโลกสวยๆ โลกนี้โคตรสวยงาม เราบอกเลยที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะ เราได้เรียนรู้อะไรมากมาย แล้วเรารักประเทศไทยมาก แล้วเราขอบคุณพ่อแม่เราที่ไม่ทำเรา ไม่ทำให้แม่หมอตุยนะคะแม้เขาจะทำแท้งทำอะไรหลายๆครั้งกับแม่หมอก็ตามนั่นแหละค่ะเราขอบคุณเขาที่ให้เราได้เกิดบนโลกใบนี้บนดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้เมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหาคุณไม่ได้เจอมากหรอกค่ะปัญหาแค่ความขาดแคลน แต่คุณกำลังจะผ่านพ้นไปนั่นเองนะคะครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขนะคะ เมฆหมอกที่ปกคลุมกำลังจะเลือนหายไปจากในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ Five of Cups นะคะเมฆหมอกหลุดพ้นนะคะความ Five of Cups ในความรักคุณกำลังจะหลุดพ้นให้โฟกัสในสิ่งที่มีอยู่อย่าโฟกัสในสิ่งที่หายเห็นไหมคะโฟกัสคุณต้องโฟกัสว่าคุณยังมีดอกไม้อีก2ดอกอยู่อย่าไปอาลัยอาวรณ์กับดอกไม้3ดอกที่มันจมน้ำแล้วนั่นเองนะคะนี่คือสัจธรรมของชีวิตให้อยู่กับตัวเองให้เป็นอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันเติมความคิดสติเราให้ทำอยู่กับความจริงไม่ใช่ความฝันและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ5ถ้วยเนี่ยเป็นคำตอบที่ดีนะคะแล้วก็5เหรียญเป็นคำตอบที่ดีเพราะอะไรคะเมื่อคุณเข้าใจว่าตัวเองอยู่แบบไหนนะคะก็ถ้ามีเงิน5บาทเราก็คงจะใช้20บาทไม่ได้นั่นเองนะคะเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือคิง นะคะคิงถือดาบคิงถือดาบในเวอร์ชั่นนี้ในกล่องนี้จะมีคิงถือดาบที่เป็นคิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงจะมี2คิง คิงถือดาบออกมายืนยันว่านะคะบารมีของคุณกำลังจะเกิดนี่คือคิงที่เป็นผู้หญิงและคิงที่เป็นผู้ชายนั่นเองใครก็สามารถเป็นคิงได้เหมือนกันบารมีวาสนาของคุณมาถึงแล้วนะคะคุณได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเข้าใจในสิ่งที่จักรวาลส่งมาให้เข้าใจในสิ่งที่โชคชะตานะคะส่งมาให้คุณแต่คุณก็สู้กับโชคชะตานะคะคุณนำพาให้ชีวิตของคุณก้าวไปสู่จุดที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่คุณได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในดินแดนแห่งนี้จงภูมิใจดีกว่าที่คุณหลับไหลแล้วคุณไม่มีโอกาสได้ยินเสียงคนอื่นได้ยินคำพูดคนอื่นไม่ได้เห็นคนอื่นอีกต่อไปนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ ทุกคน Oh my god Oh my god สาธุ สาธุนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือนะคะ Temperance ดวงชะตาของคุณกำลังจะถูกเปลี่ยนล่มฉัตร คุณกำลังจะได้เสวยเศวตฉัตรในชีวิตของคุณ คุณเกิดมาในโลกนี้ คุณเลือกที่จะมาเรียนรู้ความเจ็บ ความปวด ความทุกข์ ทุกคนเกิดมาก็ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ตั้งแต่เด็ก คุณเกิดมาคุณก็ร้องไห้ นั่นแหละค่ะ คือการเรียนรู้ความเจ็บปวด เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าคุณเกิดมาคุณจะเจออะไรในอนาคตนั่นเอง นี่คือร่มเศวตฉัตรของคุณ Temperance ความสุขของคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงที่งดงาม การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาเงินทองนี้เปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ไม่มีผู้หญิงออกมาเลย และกระเด็นออกมา นี่คืออะไรคะ นี่คือ Queen of Pentacles การเงินของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนับจากนี้ การเปลี่ยนแปลงเตรียมตัวรับความสุข ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เตรียมตัวรับความสุขความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณก็เป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมนะคะ งานในบ้าน งานในเรือน งานในองค์กร คุณก็ไม่มีความบกพร่องนั่นเองนะคะ แล้วนี่ค่ะ งานในบ้านของคุณก็ไม่มีความบกพร่องอะไรอีก ความสุขในชีวิตคุณ คุณจะมีเงินเก็บเงินออม แต่ถ้าเป็นคู่รักนะคะ คุณจะเจอคู่รักคู่ที่ใช่ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้จบลงแล้ว รวยเหลือรวยล้น ถ้าใครมีความขาดแคลน คุณไม่ต้องกลัวความขาดแคลนค่ะ เพราะโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ความรักนะคะ การเปลี่ยนแปลงการเงินธุรกิจการเงินของคุณนับจากนี้ โอกาสต่างๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความขาดแคลนไม่มีแน่นอนค่ะ จะมีได้ไงคะ อันนี้คิงถือเหรียญ อันนี้ควีนถือเหรียญ คุณจะมีเงินเก็บเงินออมเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา และนี่คือนะคะ ธุรกิจการงานค้าขายของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณมีคู่ค้า คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะคู่ค้าจะมาเซ็นสัญญากับคุณในเร็ววันนี้นั่นเอง บารมีของคุณเกิดแล้วนะคะ มายืนยันนะคะสองคิงเลยนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับ บารมีเหลือล้นของคุณบังเกิดแล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงทั้งผู้หญิง เปลี่ยนแปลงทั้งผู้ชายนั่นเองนะคะคิงนะคะคิงกับคิงมาอยู่ด้วยกันนะคะ นี่คือคิงถือเหรียญและควีนถือเหรียญไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่ความสุขของคุณดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนความยกอมความยมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เช้านี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ